มาช่วงนี้ฮะดูในข่าวที่เราเขียนไว้ในลีดของรายการด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็มีข่าวของคุณสายัณห์ สัญญานะฮะหรือว่าสายัณห์ดีเสมอ
อืม
เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเลย
อืม
ครับ
ก็มีข่าวว่าตอนนี้ป่วยหนักนะครับแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีวิชัยโรงพยาบาลนี้อยู่แถวสามแยกไฟฉายนะฮะแถวถนนจรัญสนิทวงศ์ วันนี้ผู้สื่อข่าวนะฮะก็เลยเดินทางผู้สื่อข่าวของคมชัดลึก ตอนบ่ายสองโมงก็ไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับแล้วก็สอบถามจากทีมงานซึ่งเป็นเพื่อนของคุณสายัณห์ก็ได้ความว่าตอนนี้คุณหมอไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมเพราะต้องการให้คุณสายัณห์พักผ่อนมากๆนะครับแล้วก็ได้ความมาว่าตอนปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคุณสายัณห์ สัญญามีอาการอ่อนแรงนะครับทีมงานก็พาไปส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นหมอตรวจพบว่ามีน้ำตาลในเลือด มากนะฮะแล้วก็ตรวจพบจุดดำที่บริเวณตับอ่อน ก็แจ้งให้สายัณห์ทราบนะฮะแล้วตอนนั้นก็นอนที่โรงพยาบาลดูอาการประมาณสักสองคืนนะฮะแล้วก็ให้กลับไปพักผ่อนต่อที่บ้านสิบห้ากรกฎาคมตอนประมาณสักสองทุ่มนะฮะอาการไม่ดีขึ้น ทีมงานก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีวิชัยนะครับ นี่นะฮะแล้วตอนนี้ก็ยังนอนพักรักษาตัวอยู่นะครับโดยหมอได้ให้เลือดสามถุงเนื่องจากเลือดของคุณสายัณห์จางกว่าคนอื่นแล้วก็ให้ยาค่อนข้างแรงนะฮะเพราะต้องการให้คุณสายัณห์พักผ่อนเยอะๆอันนี้ทีมงานบอกมานะฮะทีมงานของคุณสายัณห์บอกมา ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลศรีวิชัยนะครับก็มีบุคคลในแวดวงลูกทุ่งเดินทางไปเยี่ยมเยียนคุณสายัณห์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปดูอาการเพราะว่าหมออยากจะให้พักผ่อนนะครับ
ครับ
ล่าสุดนี่นะฮะคุณแสนรักเมืองโคราช ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดแล้วก็เป็นพิธีกรหน้าเวทีของคุณสายัณห์ก็ให้สัมภาษณ์ในรายการเก็บตกจากเนชั่นเมื่อช่วงค่ำของวันนี้นะฮะ บอกว่าคุณหมอยืนยันว่าคุณสายัณห์ สัญญาเป็น มะเร็งที่ตับนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ สิบแปด กรกฎาคมบ่ายสองโมงจะมีการแถลงข่าวที่โรงพยาบาลศรีวิชัย
อืมก็คือพรุ่งนี้
นะครับ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
วันที่ สิบแปด ก็คือพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะฮะ จะมีแถลงเกี่ยวกับอาการของคุณสายัณห์
เออ
สัญญาที่โรงพยาบาลศรีวิชัย
อืม
นะฮะ ก็แน่นอนว่าคงจะ ได้รับความสนใจกับผู้สื่อข่าว ไม่เฉพาะแต่แวดวงบันเทิง
ใช่ฮะ
นะฮะ
พี่เป้า-สายัณห์
คือคน
สัญญา
ครับ
นะฮะ
คนใกล้ชิดเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าอาการของคุณสายัณห์เนี่ย เคยส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็มีอาการวูบวูบแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมือนเหมือนกับจะยังไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไร คือไม่ได้รักษาตัวไม่ได้เข้าไปตรวจสุขภาพ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยอาการมันหนักขึ้น ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่งจะรู้นะฮะ ว่าตัวเองมีอาการแบบนี้ เนี่ย
พี่เป้าสายัณห์ สัญญานะฮะ ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี
เพลงของพี่เป้าเหรอ
่ใช่
อ๋อ
เพลงอะไรฮะ
ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี
คุ้น
รักมีเพียงชั่วหวานชื่น ผู้เสียสละ
ผู้เสียสละ
ๆอ๋อ
ใช่นะเมื่อก่อนชอบร้องเพลงพี่เป้ามากเลยจนกระทั่งพี่เป้าไปขึ้นเวทีเสื้อแดงนั่นแหละเลยเลิก
อ๋อ
อ้าว
เลิกร้อง
เลยเลิกร้องก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแกไปขึ้นเวทีนะ
ใช่
ครับ
โอ้ยชื่นชอบคุณทักษิณเชียร์คุณทักษิณนะฮะ
อืม
แล้วตอนหลังก็เลิกขึ้นเวทีเสื้อแดงเหมือนกัน
ใช่ฮะ
นะฮะ